สวัสดีครับเพื่อนๆครับทริปอุทัยทริปที่สาม พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดอุโปสถาราม ชาวบ้านเรียกว่าวัดโบสถ์นะครับชื่อเดิมคือวัดโบสถ์มโนรมนะครับ วัดแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นศาสนสถานเก่ากาล สถาปัตยกรรมริมแม่น้ำสะแกกรังนะครับ ต้องเรียนเพื่อนๆนะครับว่าวัดแห่งนี้เนี่ยอยู่ในตัวเมืองอุทัยธานี เมืองอุทัยธานีนั้นเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่นู้นนะครับยุคสุโขทัยชื่อเมืองอู่ไทย นะครับและที่สำคัญที่สุดคืออะไรไหมครับเพื่อนๆ เมืองอุทัยธานีได้ชื่อว่าเมืองสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก คือเป็นเมืองที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของรัชเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง ปฐมบรม จักรีวงศ์นั่นเองนะครับคือพระราชบิดาพระราชมารดาของ ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งนั้นเนี่ยเป็นคนสแกกรังนะครับอุทัยธานีของเรานี้เองนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปชมในโบสถ์นะครับเราก็เห็นเรือเก่าอันหนึ่งนะครับเรือเก่าแก่ในยุคโบราณ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ เป็นเรือที่ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ เมื่อครั้งปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่เนี่ยนะครับ ท่านเสด็จประพาสต้นเมืองอุทัยธานีนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ได้ช่วยกันสร้างแพโบสถ์น้ำขึ้นเพื่อรับเสด็จซึ่งแพโบสถ์น้ำนะครับที่ว่านั้นเนี่ยก็คือที่วัดอุโปสถารามแห่งนี้นี่แหละครับและในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงก็เสด็จเมืองอุทัยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาครั้งนี้ก็ได้ ถวายปัจจัยถวายบาททองเหลืองนะฝาบาทประดับมุกเอาไว้ที่วัดแห่งนี้นะครับ และเราจะเห็นว่าพระอุโบสถนั้นเนี่ยนะครับ จะคู่กับพระวิหารนะครับพระอุโบสถจะอยู่ซ้ายมือเรา พระวิหารจะอยู่ขวามือเรานะครับตามภาพนะฮะเพื่อนๆก็เห็นจะจะเห็นได้ว่าภาพที่เราเห็นนั้นสีที่เราเห็นนั้นเนี่ยนะครับจิตรกรรมฝาผนังนี้ ได้รังสรรค์ขึ้นตั้งแต่ วัดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นก็คือตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์เลยทีเดียวนะครับเป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวของวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านนะครับ แต่สำหรับภาพที่อยู่ด้านในนะในพระอุโบสถนั้นเนี่ย ก็จะเป็นภาพพุทธประวัตินะครับนี่เมื่อเรา เข้าไปด้านในนะครับก็จะมีพระประธานอยู่นะครับแล้วก็ ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นนะครับ ก็จะมี ภาพต่างๆมากมายนะครับแต่โดยหลักแล้วก็จะเป็นภาพพุทธประวัติ ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับซึ่ง ภาพนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นภาพที่มีความเก่าแก่นะครับมีความงดงามนะครับนี่ในนี้ก็มีพระพุทธบาทจำลองด้วยนะครับ ในภาพพุทธประวัตินั้นเนี่ยนะครับก็จะมีภาพของพระพุทธเจ้าเสด็จโปรดเทพยดาบ้างนะฮะ ก็มีภาพที่พระองค์นะฮะปรงสังขารต่างๆเหล่านี้นะครับก็ถือว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีความงดงามมากๆเลยทีเดียวครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ไปชมบรรยากาศความสวยงามครับเชิญครับ เมื่อออกจาก ตัวของพระอุโบสถแล้วนะฮะก็จะมีพระวิหารอยู่เคียงข้างเนี่ยครับเพื่อนๆครับ นะฮะเราจะลองดูเข้าไปข้างในดูซิ ว่าจะมีความสวยงาม นะครับมากมายขนาดไหนนะครับมีพระพุทธรูปอยู่ด้านหน้า นะครับ นี่ฮะ เข้าไปด้านในนะครับก็จะเห็นว่าเออมีพระประธานนะครับแน่นอนก็จิตรกรรมฝาผนัง ก็ยังคงมีอยู่นะครับ นี่นะฮะ นี่คือความงดงามของวัดอุโปสถารามหรือวัดโบสถ์มโนรมเดิมนะครับอยู่ในตัวเมืองอุทัยธานีนั่นแหละ นะครับ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำสะแกกรังเลยนะครับภาพสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆครับเมืองอุทัยธานีนั้นเป็นเมืองที่เก่าแก่นะครับมีมาก่อนประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่า ตรงเขาปารานะครับเขาปาราที่อยู่ใกล้หุบป่าตาดนั้นก็จะมีหน้าผา ที่มี ภาพสีนะครับเขียนก่อนประวัติศาสตร์ สามพัน ปีนะครับก็เหมือนที่ผาแต้มนะครับสีสีแดงๆนะครับเป็นเมืองเก่าแก่มากนะครับอันนี้พาเพื่อนๆมาชม บริเวณด้านด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านหลังนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าด้านหลังก็ยัง มีความงดงามนะครับเป็นสถาปัตยกรรมที่ ออกแบบได้งดงามเหลือเกินนะครับ นะที่เขา บอกว่า เป็นศาสนสถานเก่าการสถาปัตยกรรมงดงามริมแม่น้ำสะแกกรังนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ เออเนี่ยครับเพื่อนๆครับนี่เป็นมุมด้านหลังนะครับ ซ้ายมือของเราก็เป็นแม่น้ำสะแกกรังนะครับนี่ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เออด้านหลังนั้นก็ยังมีความสวยงามนะครับยิ่งเป็นมุมสูงนะ นะฮะยิ่งมีความสวยงามครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะการออกแบบนี้โอ้โหได้ สุดยอดจริงๆนะครับ เออแล้วตัวอาคารอาคารนี้อยู่ริมน้ำเลยนะ อ่าอยู่ริมน้ำเลยนะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆเข้ามาชมตัวอาคารนะครับนี่ นี่ ก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมรายละเอียดในตัวอาคารอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆว่า เอ๊ะมีอะไรน่าสนใจแต่ให้เพื่อนๆได้ดูมุมด้านหลัง นะครับว่ามันมีความสวยงามมีความสวยงามอย่างไร นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูเลย นะครับว่าด้านหลังนี้ อาคารแห่งนี้เนี่ยแหมเหมือนป้อมคูนะฮะเหมือนป้อมที่คอยสังเกตการอะไรต่างๆนะครับนี่เราขึ้นไป นะฮะ นี่ฮะ แม่น้ำสะแกกรังนั้นก็อยู่ด้านหลังเรานั่นแหละก็มี พระพระพุทธรูปประจำวันนะฮะสำหรับวันต่างๆนะครับ นี่วันอังคารนี่พระนอนนะผมเกิดวันอังคาร <laughs> พระนอนนะครับนี่ครับ มีพระพุทธรูปประจำวันอยู่ตรงนี้ เออเราจะลอง อมองลอดออกไปดูสิจากหน้าต่างตรงนี้ว่าเอ๊ะวัดจะมีความสวยงาม แค่ไหนอย่างไรนะครับลองดูมุมมองที่เรามองออกไป จากหน้าต่างเนี่ยครับเพื่อนๆด้านหลังเห็นไหมครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับแล้วเราก็จะ ถ่ายให้เห็นนี่คือแม่น้ำสะแกกรัง ถ้าเพื่อนๆไปนะเพื่อนๆไปถ่ายนะเพื่อนๆอย่าลืมไปยืนบนสะพานซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ถ่ายบรรยากาศวิวจะได้สวยมากนะครับนี่คือวัดอุโปสถารามวัดโบสถ์มโนรม ของเมืองอุทัยธานีครับผม